หากพูดถึงบอสที่น่าจดจำมากที่สุดในเกม Elden Ring เชื่อว่าหลายๆคนคงนึกถึงมาเลเนีย ดาบแห่งมิเคล่ากันแน่ๆเลยค่ะ แต่ทำไมเธอถึงมีฉายาว่าดาบแห่งมิเคล่า มิเคล่าคือใคร เนื่องจากเขาไม่ใช่บอสที่เราต้องสู้ด้วยและไม่ได้ออกมาในเนื้อเรื่องแบบตรงๆ ทำให้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเขาคือใครกันแน่ วันนี้เราจะมาพูดถึงฝาแฝดมิเคล่าและมาเลเนียเท่าที่จะสามารถหาข้อมูลได้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มิเคล่าและมาเลเนียเป็นมนุษย์เทพหรือเอมพิเรียน มนุษย์เทพนั้นถูกเลือกโดยทวิองคุลี เป็นผู้ที่มีสิทธิ์อันชอบธรรมในบัลลังก์แห่งเอลเดน เป็นตัวตนจำเพาะที่มีแค่ไม่กี่องค์ในดินแดนมัชชิมา พวกเขาได้รับความรักความเคารพจากผู้คนจำนวนมาก บางทฤษฎีก็ว่ากันว่าการที่จะได้เป็นมนุษย์เทพนั้นต้องเกิดจากเทพองค์เดียวกันเช่นเดียวกับมิเคล่าและมาเลเนีย ที่เกิดจากราชินีมาริกาและราดากรที่เป็นเทพองค์เดียวกันแต่ทฤษฎีนี้ก็ถูกปัดตกไป เพราะแม่มดแรนนี่ที่เกิดจากราชินีเรนาร่าและราดากรก็ถือว่าเป็นมนุษย์เทพเช่นเดียวกันค่ะ มนุษย์เทพจะมีสัตว์อสูรที่เป็นเงาคอยพิทักษ์อยู่ข้างกาย เช่น ราชินีมาริกาที่มีมาริเกตคอยรับใช้ แม่มดแรนนี่ที่มีไบรท์คอยปกป้อง แต่มิเคล่ากับมาเลเนียกลับไม่มีสิ่งนั้น คาดว่ามาเลเนียได้ละทิ้งตัวตนมนุษย์เทพไปเพื่อที่จะเป็นเงาคอยปกป้องมิเคล่า จนกลายมาเป็นสมญานามดาบแห่งมิเคล่านั่นเองค่ะ ถึงจะเป็นมนุษย์เทพแต่ร่างกายของพวกเขากลับเปราะบางและอ่อนแอ มิเคล่าและมาเลเนียต้องคำสาปมาตั้งแต่กำเนิด เนื่องจากเกิดจากเทพองค์เดียวกัน มิเคล่าต้องคำสาปที่จะทำให้ร่างกายของเขาเป็นเด็กชั่วนิรันดร์ ส่วนมาเลเนียต้องคำสาปความเสื่อมสลายสีแดงที่จะคอยกัดกินเธอจากภายใน และด้วยคำสาปนี้เองทำให้มาเลเนียต้องเสียแขนขวา ขาซ้าย เท้าขวา และดวงตาทั้งสองข้างไปค่ะ คำสาปเสื่อมสลายสีแดงนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณจากคำอธิบายไอเทมดาบเลเปียหนามมดที่ drop จากเจ้าบ้านตระกูลเมเร่ที่กล่าวว่าความเสื่อมสลายสีแดงคือตำนานเทพเก่าแก่ที่สาบสูญ ตระกูลเมเร่นั้นเคารพนับถือเทพธิดาแห่งความเสื่อมสลาย ในวัยเยาว์นั้นมาเลเนียได้พำนักอยู่ที่ปราสาทเงาตะวันของตระกูลเมเร่จนกระทั่งเธอได้เบ่งบานเป็นดอกเอโอเนียสีแดง ว่ากันว่าหากเบ่งบานครบสามครั้งเธอจะกลายเป็นเทพธิดา คนในปราสาทจึงเคารพบูชาเธอเป็นเทพธิดาแห่งความเสื่อมสลาย สังเกตจากรูปของเธอที่อยู่ในห้องบอสของปราสาทค่ะ มิเคล่าถือว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ เขาสามารถสร้างมนตราวงแหวนแสงและมอบมันให้กับราดากรผู้เป็นบิดาได้ตั้งแต่วัยเยาว์ ราดากรนั้นภูมิใจในความอัจฉริยะของลูกชายคนนี้เป็นอย่างมาก จนถึงขนาดที่สร้างมนตราให้เป็นของตอบแทนกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นมิเคล่ายังได้สัญญากับมาเลเนียว่าจะช่วยรักษาโรคความเสื่อมสลายสีแดงของเธอให้จงได้ เขาพยายามศึกษาค้นคว้าหาวิธีต่างๆ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องพบว่าบัญญัติทองสายดั้งเดิมนั้นไม่สามารถรักษามาเลเนียได้ ทำให้มิเคล่าละทิ้งบัญญัติทองสายดั้งเดิมไป จนกระทั่งเขาได้ค้นพบกับทองบริสุทธิ์ เขาได้สร้างเข็มทองบริสุทธิ์ที่สามารถขับไล่การรบกวนของอุตราเทพหรืออัลเตอร์กอดออกไปได้ และสามารถระงับอาการของโรคความเสื่อมสลายสีแดงของมาเลเนียได้สำเร็จ นอกจากนั้นมิเคล่ายังสร้างอวัยวะเทียมและชุดเกราะจากทองคำบริสุทธิ์ให้กับเธออีกด้วยค่ะ ส่วนมาเลเนียนั้นถือว่าเป็นนักดาบอัจฉริยะ เธอได้เรียนรู้ทักษะการต่อสู้มาจากนักดาบชุดคราม นักดาบพเนจรตาบอดที่ใช้วิชาดาบธารน้ำไหล ซึ่งวิชานี้เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไม่หยุดนิ่ง สามารถหยุดความเสื่อมสลายได้ ว่ากันว่านักดาบพเนจรผู้นี้เป็นผู้ที่ผนึกเทพแห่งความเสื่อมสลายเอาไว้ มาเลเนียได้พบกับนักดาบพเนจร เขาได้สอนวิชาให้กับเธอจนเธอสำเร็จวิชาปักษาวารีร่ายรำ และด้วยวิชานี้เองทำให้เธอได้รับฉายาดาบไร้พ่ายนั่นเองค่ะ หลังจากที่มิเคล่าละทิ้งบัญญัติทองสายดั้งเดิม เขาเริ่มรวบรวมผู้คนและเดินทางขึ้นไปทางตอนเหนือของดินแดนหิมะศักดิ์สิทธิ์ ที่เมืองเอลไฟเอลนั่นเอง มิเคล่าเริ่มใช้เลือดของตนเองรดต้นอ่อนของพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความหวังที่จะให้เติบโตขึ้นมาเป็นพฤกษาทอง ต้นอ่อนเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นที่รู้จักกันในนามพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ของมิเคล่า กลายมาเป็นที่พำนักของทหาร มนุษย์เงินและเหล่าสัตว์อสูรที่ไม่ได้รับการยอมรับจากพฤกษาทอง พวกเขาเคารพบูชามิเคล่าและมาเลเนียเป็นอย่างมากแม้แต่ลอเรตต้า อัศวินอารักขาแห่งราชวงศ์คาเลียก็ยังเชื่อในตัวมิเคล่าค่ะ คาดว่าเป้าหมายของมิเคล่าคือการปลูกพฤกษาทองต้นใหม่ขึ้น เพื่อตัดขาดจากวัฏจักรที่วิญญาณคนตายไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เนื่องจากรูนมรณะได้ถูกนำออกจากวงแหวนแห่งเอลเดน ทำให้วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ในดินแดนมัชชิมา สร้างโลกที่ทุกเผ่าพันธุ์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมและสงบสุข หลังจากที่เตรียมการทุกอย่างเสร็จสิ้นมิเคล่าก็ฝังตัวเองอยู่ในรากของพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ รอวันที่ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ และเมื่อถึงวันนั้นมิเคล่าจะลืมตาตื่นขึ้นอีกครั้งค่ะ ส่วนมาเลเนียที่เชื่อว่ามิเคล่าคือผู้ที่คู่ควรกับบัลลังก์แห่งเอลเดนมากที่สุด เธอได้ก่อตั้งกองทัพอัศวินเน่าเปื่อย สมาชิกในกองทัพต่างปรารถนาที่จะได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับมาเลเนีย จนยอมให้ความเสื่อมสลายกัดกินตนเอง มิเคล่าจึงสร้างชุดเกราะจากทองบริสุทธิ์ให้กับพวกเธอ นอกจากนั้นมิเคล่ายังได้สอนมนตราวงแหวนแสง ซึ่งเป็นมนตราบัญญัติทองสายดั้งเดิมให้กับพวกเธออีกด้วย ทำให้กองทัพอัศวินเน่าเปื่อยของมาเลเนียเป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนมัชชิมาค่ะ หลังจากที่ราชินีมาริกาทำลายวงแหวนแห่งเอลเดนลง มาเลเนียก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ครอบครองเศษเสี้ยวของวงแหวนแห่งเอลเดน หรือที่เราเรียกกันว่ามหารูน มหารูนของเธอนั้นถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในมหารูนทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นสงครามแตกสลายก็ได้เริ่มต้นขึ้น มาเลเนียได้ยกทัพอัศวินเน่าเปื่อยของเธอมุ่งหน้าลงใต้จนถึงริมเกรฟ มาเลเนียได้พบกับกอดริกองค์ชายแห่งทอง ซึ่งในขณะนั้นยังไม่ได้ทำพิธีร้อยกิ่ง กอดริกได้พูดจาปรามาสมาเลเนีย จนสุดท้ายทั้งสองก็เข้าต่อสู้กัน ผลออกมาคือมาเลเนียชนะได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากเธอเป็นมนุษย์เทพซึ่งห่างชั้นกับกอดริกที่เป็นเพียงญาติห่างๆของกอดฟรี ราชาแห่งเอลเดนองค์แรกเท่านั้น ทำให้สายเลือดของเขาเจือจางจึงกลายเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในตระกูลแห่งทอง กอดริกก้มลงร้องขอชีวิตแทบเท้ามาเลเนีย มาเลเนียที่เห็นดังนั้นจึงไว้ชีวิตกอดริกให้ใช้ชีวิตอย่างน่าอัปยศอดสูต่อไปค่ะ มาเลเนียยกทัพต่อมาจนถึงแคริตซึ่งเป็นเขตปกครองของแม่ทัพลาดาน มนุษย์ครึ่งเทพที่แข็งแกร่งที่สุด ลาดานถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องคนละแม่ของมาเลเนีย ทั้งสองเข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด กองทัพเน่าเปื่อยของมาเลเนียเข้าต่อสู้กับกองทัพราชสีแดงของแม่ทัพลาดาน ศึกในครั้งนั้นเรียกว่าศึกเอโอเนีย ว่ากันว่าเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสงครามแตกสลาย แต่ไม่ว่าจะฟาดฟันกันสักกี่ครั้ง ผลก็ออกมาเสมอกันทุกครั้ง จนสุดท้ายมาเลเนียจึงใช้คำสาปเสื่อมสลายสีแดงในการปิดฉาก เธอกระโดดขึ้นไปบนตัวของแม่ทัพราดาน และใช้เลือดของเธอในการเบ่งบานเป็นบุปผาแดงแห่งเอโอเนีย การเบ่งบานในครั้งนั้นทำให้เกิดการระเบิดของคำสาปเสื่อมสลายสีแดง แรงระเบิดทำให้ทุ่งแคริตปกคลุมไปด้วยความเสื่อมสลาย เปลี่ยนทุ่งแคริตให้กลายเป็นทุ่งสีแดงแห่งความตาย ตัวแม่ทัพราดานที่ได้รับแรงระเบิดเข้าเต็มๆ จึงโดนความเสื่อมสลายสีแดงกัดกินจากภายใน จนกลายเป็นเหมือนซอมบี้ไร้สติ ที่ร่อนเร่คอยเก็บเกี่ยวซากศพของทั้งมิตรทั้งศัตรูมากัดกิน มาเลเนียที่ระเบิดพลังจนหมดก็ได้หมดสติลง เธอได้ทหารเน่าเปื่อยนามว่าฟินเลช่วยเอาไว้ ฟินเลนำร่างไร้สติของมาเลเนียกลับไปยังพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ของมิเคล่าได้สำเร็จโดยลำพัง เธอพามาเลเนียมาพำนักณรากของพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ มาเลเนียหลับไหลรอวันที่มิเคล่าจะลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งค่ะ แต่ในระหว่างที่เธอหลับไหลอยู่นั้นเอง มิเคล่าก็ถูกม็อก ราชาโลหิต ลูกพี่ลูกน้องต่างบิดาของเขาลักพาตัวไป ม็อกลุ่มหลงในตัวมิเคล่าเป็นอย่างมาก เขาตัดต้นพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ออกและนำร่างของมิเคล่าไปซ่อนที่ราชวังม็อกวิน ดินแดนที่ม็อกได้สร้างขึ้นเพื่อที่จะสร้างราชวงศ์โลหิตของตนเองขึ้นมา โดยจะยกให้มิเคล่าเป็นดั่งเทพเจ้าของราชวงศ์และเป็นคู่ครองของตัวเขาเองค่ะ แต่ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน มิเคล่าก็ไม่ลืมตาตื่นขึ้น เขายังคงหลับไหลอยู่ในรังไหมนั้นต่อไป และหลังจากมิเคล่าถูกลักพาตัวไป ลำต้นของพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ก็เติบโตขึ้นมาอย่างอัปลักษณ์ ลำต้นถูกความเสื่อมสลายสีแดงกัดกิน เหล่าทหารและผู้ที่ยังจงรักภักดีต่อมิเคล่ายังคงรอคอยให้เขากลับมา มาเลเนียก็ยังคงหลับไหลรอมิเคล่าอยู่ที่รากของพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ และหลังจากที่เราสามารถจัดการม็อก ราชาโลหิตได้แล้ว เซอร์กีเดียนออฟเนียก็จะแนะนำให้เราทำลายรังไหมของมิเคล่าเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ หลังจากที่มาเลเนียหลับไหลมาเป็นเวลานาน ก็มีผู้มัวหมองที่มีโชคชะตาที่จะได้ขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดน ได้เดินทางเข้าไปท้าทายกับเธอ สายลมจากพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ปลุกมาเลเนียให้ตื่นขึ้นจากความฝันอันยาวนาน เธอเข้าต่อสู้กับผู้มัวหมองจนเสียท่า มาเลเนียล้มลง แต่กลับมีลมพัดพาใบของพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ให้ร่วงหล่นลงมา มาเลเนียยืนหยัดขึ้นอีกครั้ง เธอเบ่งบานเป็นบุปผาแดงแห่งเอโอเนียที่งดงาม และนี่ก็ถือว่าเป็นการเบ่งบานครั้งที่สามของเธอ เธอกลายเป็นเทพธิดาแห่งความเสื่อมสลายโดยสมบูรณ์ ปีกของเธอทั้งงดงามและน่าเกรงขาม มาเลเนียเข้าต่อสู้กับผู้มัวหมองอีกครั้งจนปราชัย และนั่นก็ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเธอ ร่างของเธอกลายเป็นบุปผาแดงแห่งเอโอเนีย เบ่งบานอยู่ณรากของพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ของมิเคล่านั่นเอง จากเนื้อหาที่ถูกตัดออกก่อนเกมวางจำหน่าย จะแสดงให้เห็นว่านักบุญทรีนาก็คือมิเคล่า จาก Voice Line ของ Rico เอ็น พี ซี ที่ถูกตัดออกจากเกม และถ้าเราสังเกตดีๆ ในตัวเกมก็จะมีการบอกใบ้เอาไว้อยู่เหมือนกันค่ะ จากไอเทมดอกบัวของมิเคล่าซึ่งคล้ายคลึงกับดอกบัวแห่งทรีนา ไหนจะคำอธิบายไอเทมดาบทรีนาที่บอกว่าตัวตนของนักบุญนั้นยังคงเป็นปริศนา จะว่าเป็นเด็กหญิงก็ไม่ใช่ เด็กชายก็ไม่เชิง ซึ่งมิเคล่านั้นก็มีร่างกายที่เป็นเด็กตลอดกาล จากเรื่องนี้เองก็อาจจะคิดได้ว่ามิเคล่าจำแลงร่างเป็นนักบุญทรีนา เพื่อที่จะออกมาดูความเป็นไปนอกพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ค่ะ และจากเนื้อหาที่ถูกตัดออกนี้เองจะแสดงให้เห็นว่ามิเคล่าก็เป็นผู้ครอบครองมหารูนเช่นกันค่ะ โดยมหารูนของมิเคล่าก็คือมหารูนแห่งความอุดมสมบูรณ์ จะเห็นได้ว่ามหารูนของฝาแฝดมิเคล่าและมาเลเนียนั้นเป็นขั้วตรงข้ามกัน มิเคล่าคือความอุดมสมบูรณ์ ส่วนมาเลเนียก็คือความเสื่อมสลายนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของทั้งคู่ จะเห็นได้ว่าทั้งคู่รักกันมากๆ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ทำให้ทั้งคู่ต้องเกิดมาทุกข์ทรมานกับคำสาป จนกลายมาเป็นจุดหักเหของชีวิตของทั้งคู่ และหากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาด เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะคะ สุดท้ายหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องใหม่ต้องการกำลังใจเป็นอย่างมาก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Your strength, extraordinary. The mark of a true lord. Oh, dear Miquella. Oh, dearest Miquella, my brother. I'm sorry. I finally met my match.